พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงละครชาตรี เรื่องมโนรา ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เวลา 19:34 น.วันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปทอดพระเนตรการแสดงละครชาตรี เรื่องมโนรา จัดโดยมูลนิธิสมาคมสตรี อุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของ สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนายอิทธิพลขุนปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นายพนมบุตร จันทโชติ อธิบดีกรมศิลปากร นางสาวอัญชุลี สิมเสถียร ประธานกรรมการมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระบรมราโชวาทให้ผู้ทำคุณประโยชน์และผู้สนับสนุนการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก แล้วเสด็จเข้าหอประชุมใหญ่ พระราชทานพระบรมราโชวาท ให้นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูติบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสร็จแล้วนางเบญจวรรณ สางนิธร กรรมการมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย และประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองภาค ประกอบด้วย การแสดงรำเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และละครชาตรีเรื่องมโนรา ตอนบุพเพสันนิวาส เมื่อการแสดงจบแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่อธิบดีกรมศิลปากร ผู้แทนมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย นักแสดงกิตติมศักดิ์ ผู้แทนครูผู้ฝึกซ้อม และพิธีกร สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย จัดการแสดงละครชาตรีเรื่องมโนราขึ้น เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณและเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปีวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และในโอกาสที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งชาติ หรือยูเนสโก ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณเป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี พ.ศ. 2566 ด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม ละครชาตรีเป็นละครพื้นบ้านของไทย ประเภทหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างโนราของภาคใต้ กับละครนอกของภาคกลาง ละครชาตรีเป็นที่นิยมแพร่หลายทางภาคใต้ เรื่องที่นิยมแสดงคือเรื่องของพระสุทนและนางโนรา จึงเรียกละครประเภทนี้ว่า โนราชาตรี ต่อมากรมศิลปากรได้พัฒนาและปรับปรุงละครชาตรีให้มีบทละครและการร่ายรำ จัดการแสดงบนเวทีโรงละครขนาดใหญ่ มีการแบ่งบทเป็นองค์ แต่ละองค์มีการเปิดและปิดม่าน เพื่อเปลี่ยนฉากแบบสมจริง เรียงเป็นลำดับตามท้องเรื่อง จึงเป็นละครที่สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้ชม